หายแล้วซ่านะพี่เมอร์ เมอร์ครับ หายแล้วเหรอไม่สบายอ่ะลูก อืมหายแล้วไปหาหมอแค่อาทิตย์เดียวเอง อ่ะ มองอะไรลูกมองอะไร มองอะไรจัดการเลยจัดการเลยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร หืม อืมพี่เมอร์ครับ เมอร์ครับมองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อยเลยลูก อืม เนี่ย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  นั่นแหละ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  อร่อยจังเลย ใครว่า ใครว่า อร่อยเลยหล่อเลย หายแล้วใช่ไหมคะ ผอมลงมาหน่อยนะเนี่ย ผอมแล้วหนูหุ่นดีแล้วครับ อ๋อ โอเค